สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอทอฟฟี่รอตลาดเปิดทาบทามดอนนี่ฟันเดอร์บิกอีกหนึ่งรอบนะ โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นรายงานมาว่าเอฟเวอร์ตันพร้อมจะทาบทามดอนนี่ฟันเดอร์บิกกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมาร่วมทีมกันอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยทอฟฟี่สีน้ำเงินมีข่าวเชื่อมโยงกับทางมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์โดยมีการรายงานมาว่าเกือบจะได้ตัวไปร่วมทีมอยู่แล้วแต่สุดท้ายทางปีศาจแดงเข้ามาขวางทำให้การย้ายทีมล่มไปในนาทีสุดท้าย อย่างไรก็ตามมีการคาดการณ์กันว่าแข้งวัยสิบปีรายนี้อาจจะได้โอกาสในการย้ายทีมกันอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวหากยังไม่ได้โอกาสในการลงเล่นเท่าที่ควรในช่วงนี้ ซึ่งจากการรายงานของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคได้เผยมาว่าทางเอฟเวอร์ตันพร้อมจะกลับมาล่าตัวฟันเดอร์บิกกันอีกครั้งในช่วงตลาดเปิดเดือนมกราคมโดยคาดการณ์กันว่าจะเป็นการยืมตัวในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สำหรับทางฟันเดอร์บิกคนนี้ลงเล่นตัวจริง สอง เกมในซีซั่นนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็คาราบาวคัพแต่ในภารกิจนั้นได้ลงเล่นไปทั้งหมดเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าตลาดเปิดในช่วงเดือนมกราคมนี้ฟันเดอร์บิกอาจจะย้ายทีมก็เป็นได้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อินส์จวกมักซิยานเหมือนไม่อยากจะลงเล่น โดยทางพอลอินส์อดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษวิจารณ์อองโตนี่มาซิยานกองหน้าของทางแมนยูที่ภาษากายเหมือนไม่อยากจะลงสนามในเกมที่ทีมแพ้เวสต์แฮมตกรอบในศึกคาราบาวคัพ โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองข้างสนามไม่โดนส่งลงเล่นในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและก็อยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีแต่ผลงานน่าผิดหวังที่สุดแล้วจนโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยณเวลานี้ ซึ่งอินไม่พอใจเป็นอย่างมากเป็นพิเศษนะฮะกับภาษากายของมักซิยานมาว่านี่ไม่ใช่ทีมดีที่สุดของเวสต์แฮมนักเตะบางคนคุณไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำไปถึงเวลาที่พวกเขาจะทำให้ผู้จัดการทีมเห็นมาว่าผมเนี่ยพร้อมลุยมากแค่ไหน กี่คนที่ก่อนหน้ามักซิยานไปแล้วเขาจะย้ายทีมในช่วงตลาดเปิดหรือเปล่าโอเร่ก็บอกว่าไม่และเขายังอยู่ในแผนการนำทีมของเราผมแค่ดูภาษากายของเขาซึ่งผมคิดว่าเขานั้นอยากจะลงเล่นในคืนวันพุธนี้จริงหรือไม่และนักเตะบางคนก็ทำแบบนั้นเมื่อพวกเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่เหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและคิดว่าทำไมฉันต้องมาเล่นในศึกคาราบาวคัพในครั้งนี้ คุณสัมผัสได้ถึงภาษากายของมักซิยานนะ เขาไม่ต้องการจะอยู่ในที่ตรงจุดๆนั้นนะนะผมเป็นว่างานนี้มักซิยานดูแล้วไม่มีใจให้กับแมนยูเลยนะฮะไม่อยากจะเล่นกับทางผีแดงแล้วก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเขาจะไปทีมไหนต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีลุ้นแรชฟอร์ดฟิตเต็มถังบู๊ในศึกแดงเดือด โดยเดลี่เมลสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานมาว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนยูตั้งเป้าฟิตเต็มที่ที่จะลงบู๊กับทางลิเวอร์พูลในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงปลายเดือนหน้า ซึ่งแข้งทีมชาติอังกฤษยังไม่ได้มีส่วนร่วมในทีมในสั้นนี้หลังจากที่ผ่าตัดหัวไหล่ตั้งแต่ก่อนจะเปิดฤดูกาลโดยคาดการณ์กันในตอนแรกมาว่าเจ้าตัวนั้นจะต้องพักประมาณนี้ราวประมาณ สองถึงสาม เดือนอย่างไรก็ตามแฟนผีได้เห็นภาพเจ้าตัวนั้นกลับมาซ้อมตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วว่าความก้าวหน้าในการฟื้นฟูร่างกายเป็นไปได้ด้วยดีโดยมีความหวังว่าอาจจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วงกลางเดือนตุลาคมโดยปีศาจแดงมีคิวเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้และก็อาตาลันตาหลังจากพักเบรกซึ่งก็มีแนวโน้มว่าแรชฟอร์ดอาจจะมีส่วนร่วมกับทีมก็เป็นได้แต่จากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีได้เผยมาว่าเป้าหมายของสตาร์วัยสามปีรายนี้คือการฟิตเต็มที่สำหรับการเจอกับทางลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมซะมากกว่าสำหรับทางแมนยูนั้นที่เพิ่งตกรอบคาราบาวคัพจะเปิดบ้านเจอกับทางแอสตันวิลล่าในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจ็ดแข้งแมนยูเตรียมที่จะหาสโมสรใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคม โดยงานนี้แม้ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะผ่านมาเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นนะฮะ แต่นักเตะหลายคนของหลายทีมก็เริ่มเห็นอนาคตของตนเองชัดเจนแล้วว่า พวกเขาจะได้อยู่ต่อไปหรือไม่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ซึ่งทางแมนยูนั้นเป็นทีมเต็งหนึ่งที่เต็มไปด้วยนักเตะซูเปอร์สตาร์และด้วยการเข้าย้ายมาร่วมทีมของดาวดังอย่างทางเจดอนซานโช ราฟาเอลวาราน และก็คริสเตียโน โรนัลโด รวมทั้งการยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่องของบรรดาแข้งตัวหลัก ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นบางคนไม่ค่อยได้รับโอกาสอยู่แล้ว ต้องหาทางย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ เพื่ออนาคตในการค้าแข่งกันต่อไป โดยนี่คือ เจ็ด ผู้เล่นปีศาจแดงที่มีแนวโน้มจะต้องหาสังกัดหน้าใหม่ ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยการนี้เรามาเริ่มจากที่เดินกันก่อนกันละกัน ดอนนี่ฟันเดอร์บิก โดยการย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คือเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้ดีกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และยังตกเป็นข่าวกับทางมาดริดมาก่อนอีกด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าโซชาจะไม่ค่อยให้โอกาสดาวเตะชาวดัตช์คนนี้สักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ล่าสุดนั้น ที่มีทั้งเจดอนซานโชและก็คริสเตียโน โรนัลโด ย้ายมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรุก นั่นจึงทำให้อนาคตของดาวเตะวัยสิบปีรายนี้ดูมืดมนลงไปทันที โดยสั้นนี้เดอะแบ็กเนี่ยเพิ่งจะได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สอง นัด แบ่งเป็นทางภารกิจ หนึ่ง นัด และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง นัด รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าสิบเอ็ด นาที เท่านั้น ซึ่งหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป ก็เชื่อได้เลยว่าเจ้าตัวนั้นจะต้องรีบหาสโมสรหน้าใหม่โดยด่วน ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือซื้อขาด เพราะฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์นั้นกำลังจะกวักมือรอเขาอยู่ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการย้ายกลับมาสานฝันที่บ้านเกิดของคริสเตียโน โรนัลโดแม้ว่าเมื่อดูจากสถิติของการลงสนามของเขาและที่ได้รับถึง สี่ถึงห้า นัดเฉพาะในภารกิจแต่เมื่อดูจำนวนเวลาที่รวมกันแล้วเพียง เก้าสิบเก้า นาทีก็รู้ได้เลยว่าสถานะในทีมเป็นเช่นไร โดยมักซิยานยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยในซีซั่นนี้และเมื่อต้องย้อนดูผลงานซีซั่นก่อนที่ยิงไปเพียงแค่เจ็ดประตูจากการลงสนามสายสองนัดก็ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นจะไม่ได้กระเตื้องมากมายสักเท่าไหร่นัก โดยตามข่าวล่าสุดระบุว่าแมนยูนั้นก็พร้อมเปิดไฟเขียวให้กับนักเตะได้ย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมกันอีกด้วยด้วยสัญญาที่ยังเหลืออีกสามปีและการรับค่าเหนื่อยที่แสนแพงที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งหากสโมสรสามารถปล่อยออกจากทีมได้ก็น่าจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายแถมยังจะได้เงินกลับมาต่ำๆกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์กันอีกด้วยนะ เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นมหาเทพเจสซี่ลินการ์ด โดยลินการ์ดคนนี้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเขานั้นก็ตัดสินใจไม่อยากจะไปเล่นกับทางเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากต้องการสู้เพื่อตัวจริงที่แมนยูซึ่งเมื่อนับถึงตอนนี้แล้วเจ้าตัวอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่อีกครั้งซึ่งกองกลางวัยสิบแปดปีนี้มีช่วงเวลาที่ขึ้นขึ้นลงๆนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยโดนด่าในเกมยังสปอยและยังกลายเป็นฮีโร่ในเกมเฉือนขุนค้อนซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นักเพราะมันหมายความว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งที่ถาวรในทีมซึ่งเวสต์แฮมยังคงต้องการจะดึงลินการ์ดคนนี้กลับไปยังลอนดอนสเตเดียมอีกครั้งแต่ก็ไม่รู้มาว่าเจ้าตัวนั้นจะยังคงคิดถึงช่วงเวลาดีๆนับตั้งแต่ที่เดวิดมอยอยู่หรือไม่เพราะมีอีกหลายทีมที่ต้องการตัวเขาเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือแม้แต่อาร์เซนอลก็ตามที ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นเอริกบายี่ โดยบายี่คนนี้ยังไม่ได้ลงสนามให้กับทางแมนยูเลยนะฮะในฤดูกาลนี้ด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังและก็แม้ว่าจะเพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ไม่ได้การันตีอนาคตของนักเตะสักเท่าไหร่นัก การได้ราฟาเอลวารานมายืนจับคู่กับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้โอกาสของดาวเตะวัยสิบปีรายนี้ลดน้อยลงไปซึ่งจากการที่เป็นตัวเลือกที่สามในตอนนี้เขาคนนี้ได้กลายเป็นตัวเลือกที่สี่และก็ห้าไปแล้วมีความเป็นไปได้มากกว่าที่ทางไบยี่นั้นจะต้องย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมแต่อาจจะเป็นเพียงแค่การยืมตัวเหมือนข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะ เจ้ามาคนที่ห้าก็จะเป็นฟิลโจนพ่อหนุ่มหน้าเหวอ โดยกองหลังวัยสิบเก้าปีรายนี้ไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาแล้วหนึ่งซีซั่นเต็มๆจากการบาดเจ็บที่รุนแรงที่ทำให้ต้องพักยาวเป็นปีและเมื่อมีข่าวมาว่าเขาคนนี้กำลังจะกลับมาในฤดูกาลนี้ต้นสังกัดก็ไปเซ็นสัญญากับทางราฟาเอลวารานมาจากทางมาดริดซะอย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้โจนจะกลับมาฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ตามต้องยอมรับนะว่าโอกาสและที่ว่างในทีมชุดใหญ่ของแมนยูแทบจะไม่มีอีกแล้วขนาดอักเซลโตเซเบ้กองหลังรุ่นน้องยังต้องย้ายออกไปเล่นกับทางแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้น สัญญาของเซนเตอร์แบ็กสัญชาติผู้ดีเหลืออีกเพียงแค่สองปี ซึ่งแน่นอนว่าหากทีมปีศาจแดงต้องการเงินก้อนโต พวกเขาก็ต้องรีบปล่อยในช่วงเดือนมกราคม หรือไม่ก็ตลาดซัมเมอร์หน้าอยู่ดี และสุดท้ายคนที่หกนะครับผมดิโก้ดาโลด ซัมเมอร์นี้ดูท่าว่าดาโลดจะมีอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด หลังฟอร์มของเขานะฮะเริ่มกลับมาดีกันอีกครั้ง ตอนไปอยู่กับทางเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวเมื่อสั้นก่อน ซึ่งส่งผลให้เจ้าตัวนั้นมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสลงทำศึกยูโร สองพันยี่สิบ กันอีกด้วย อย่างไรก็ตามหลังจบเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาทวีปนะฮะกลายเป็นว่าข่าวเรื่องการย้ายทีมเริ่มดังหนาหูขึ้น โดยเฉพาะทีมปีศาจแดงดำที่สนใจใช้บริการกองหลังไว้สองปีรายนี้อีกรอบ แต่คราวนี้มาพร้อมกับสัญญาซื้อขายขาดถาวร ซึ่งเจ้าตัวก็คิดว่าโอกาสในการลงสนามกับทีมรอสโซเนลี่นั้นน่าจะมีมากกว่าการต้องเป็นสำรองอารอนวิสก้าอย่างแน่นอน ซึ่งท้ายสุดแล้วโซชาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าดาโลดนั้นยังมีอนาคตกับทางทีม จากการที่ทางแมนยูนั้นปฏิเสธการดึงตัวคีรันทิปเปียกลับอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมา แต่เมื่อฤดูกาลเปิดมาได้ ห้า นัดนั้นดูเหมือนว่าโอกาสของดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้จะยิ่งดูเลือนลางเต็มที เพราะเจ้าตัวแทบจะไม่ค่อยได้ลงสนามเลยนะฮะ และก็เป็นไปได้สูงจะย้ายกลับไปอิตาลีอีกครั้ง ในขณะที่มีข่าวบอกว่าโชเซ่ มูรินโญ่คนที่ดึงเขามาจากทางโปรตุเกสต้องการยืมตัวเขาไปใช้งานที่โรม่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ